การ์ตูนช่อง PJ ครับ ตอนทดสอบรถซะหน่อย เป็นไงบ้างมาฝึกงานที่นี่ ก็สนุกดีครับพี่ วันเนี้ยพี่จะพาไปทดสอบรถนะ รถที่เราทำใหม่ให้ลูกค้า เขาอยากได้รถถึกๆ แล้วก็แรง แล้วเราจะทดสอบยังไงล่ะครับ ฮ่าฮ่าฮ่อฮ่ออย่าแปลกใจตามพี่มา คันนี้เหรอครับเนี่ย แล้วใครเป็นคนทดสอบล่ะ ก็น้องนั่นแหละ ขับไปเลย แล้ววิธีทดสอบของพี่คือยังไงเหรอครับ ขับไปชนตำรวจซะ แล้วจัดการตำรวจให้เรียบ ถ้ารถเราแข็งแรงจริง ไม่มีวันพัง โอ้โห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 เสียงหัวเราะที่นี่อุบาทจริงๆเลย เอ้า ผมไปชนคุณป้าซะแล้ว ชนตำรวจใช่ไหมครับ เอาคนไหนดี อันนี้ละกัน ชนแม่งเลย นี่ แค่นี้เหรอครับพี่ ชนต่ออีก นั่นไงรถตำรวจผี ซัดเลย โอ้โห รถตำรวจผีปลิวกระเด็นไปเลยครับ แข็งแรงจริงๆด้วย เอาก็เอาวะ เริ่มสนุกแล้วนี่ รอบสองก็ยังปลิวอยู่ ใครอย่ามาขวางผมนะครับ ชนปลิวหมดแหละ ผมว่าคันนี้ถ้าลูกค้าได้ไปอ่ะคงปลื้มแน่ๆเลยครับรุ่นพี่ จัดไปชนต่อ นี่แน่อ้าว นึกว่าจะแน่ ชนรอบนี้ไฟลุกท่วมซะงั้น ลูกพี่ระวัง รถตำรวจผีมันจะตามเรา โหยเกือบไปแล้ว เส้นยาแดงผ่าแปด ทำยังไงดีล่ะเนี่ย โอ้ย โดนรถตำรวจผีชนจนได้ ถ้าจะเอาตัวรอดจากที่นี่ก็มีทางเดียว คือต้องกำจัดตำรวจให้หมดทั้งเมือง เย้ย ขนาดหนีกระโดดขึ้นมาบนหลังคารถ รถตำรวจผีมันยังพุ่งมาชนได้เลย น่ากลัวจริงๆ หนีเข้าไปในรถตำรวจดีกว่า อ้าวลูกพี่ หนีซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการเอง จบฝึกงานรอบนี้อย่าลืมให้คะแนนผมเยอะๆนะครับ นี่แน่ไอ้เจ้ารถตำรวจไม่กลัวหรอกนะ ขับยากชะมัดเลย ชนมาสิ ฉันจะชนคืนให้ อยู่ไหนอยู่ไหนรถตำรวจผี ขับชนซะเลย นี่เอ้าไม่โดนซะอย่างนั้น อย่าไปหยอง ต้องหาที่ตั้งหลักก่อน ถ้าเราพุ่งมาเร็วๆ อาจจะมีสิทธิ์ชนะได้ เข้ามาเลย รถตำรวจก็รถตำรวจเถอะ พุ่งชนเต็มแรงเย้ย โอ้โห ปลิวกระเด็นไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สวยแล้ว รถตำรวจที่เราพอจะใช้งานได้ ก็มาติดแกก เอ้ย ติดแงก อยู่ในซอกบ้านแบบนี้ แล้วจะเอาออกไปยังไงล่ะครับน้องๆ มีทางเดียวคือพี่ต้องลงไป แล้วก็วิ่งหนีเอาแล้วกัน เอ้า ตำรวจตามมาทันแล้ว